จากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ
แล้วก็จะทำยังไง
ครับ
ก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยาก
ไม่ได้แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดู เอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิ เพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะ แต่มันไม่หายไง
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะ ให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ย ยกไม่ได้นะ ยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆ ไม่ใช่จะลุกง่ายๆ ค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลย บวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืมแต่ว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่ซองที่สองอาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบายเลยเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ยโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลย
<laughs>
ยิ่งเป็นหนัก
เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริง ๆ นี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริง
ครับ
ๆ พูดเรื่องจริงอ่ะ
นะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะฮะ
การันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะ
ครับ
ใครดีบูนดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลย
นะครับอันนี้